ผีไม่มีหลุม ตอนที่สี่ ส่วนผีหนุ่มแทบจะไม่มีแรงพยุงกาย เมื่อได้ข่าวว่าผีหญิงสาวถูกสกัดจับไว้ในหม้อดินเรียบร้อยแล้ว รวมทั้งแฟนสาวของเขาด้วย นับเป็นการสูญเสียที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของมัน ผีหนุ่มเกิดความแค้นเป็นกำลัง แต่ก็อดหวั่นเกรงต่ออำนาจของมนุษย์ไม่ได้ มีความเร้นลับซับซ้อนเกินที่มันคาดคิดไว้ ถัดออกไปตรงศาลพระภูมิ เทพารักษ์ยืนเท้าสะเอวและยิ้มกริ่มอย่างผู้ชนะ <laughs> ไอ้เจ้าพวกผีหน้าโง่ ข้าไปเข้าฝันพวกมนุษย์ว่าเหยี่ยวดำจะลงมากินตับ และวิธีแก้เคล็ดที่ติดไว้หน้าบ้านนั่นแหละ เป็นไง คงหายซ่าแล้วสินะ ไอ้ผี ในระหว่างกลางวันที่แสงแดดแผดจ้า โลกกำลังร้อนระอุตามโมงยามแห่งฤดูกาล ผีหนุ่มไม่อาจข่มตาหลับเพราะความกระวนกระวายถึงส่วนหนึ่งของชีวิตที่ขาดหายไป มันผุดขึ้นนั่งอย่างกระปรี้กระเปร่า จนนึกแปลกใจตนเองว่ามีกำลังกล้าแข็งขึ้นเป็นพิเศษ เสมือนได้รับคำอวยพรจากสวงสวรรค์ สายตาที่เหนื่อยล้ากลับกล้าเผชิญแสงแดด ซึ่งถือกันว่าเป็นแสงแห่งความย่อยยับของภูตผี มันมองฝ่าเข้าไปในหมอกควันวันวิกฤต พร้อมฉวยผ้าขาวม้าจากเพื่อนที่นอนอยู่ใกล้ๆ ขึ้นโพกหัวที่เส้นผมอีกรุ่นสุดท้ายกำลังงอกขึ้นกลางศีรษะ มันมองดูเพื่อนบ้านที่เป็นผีด้วยกันนอนสมคว่ำหน้าหลบแสงสว่างอยู่ตามหลืบร่มเงากอหญ้าที่ไม่ค่อยมีนัก ส่วนมากจะทิ้งร่างลงกลางลานโล่งเหมือนดังผู้อาภัพที่สิ้นความหวัง ทนทรมานกับความเป็นอยู่อันแร้นแค้นและขาดการเหลียวแลจากฟ้าดิน ดำรงตนอยู่ในภพภูมิที่ต่ำต้อย ไร้ค่า ราวกับนักโทษ ผู้ไม่อาจหยั่งรู้ชะตากรรมตนเอง ปล่อยให้เวรกรรมกระทืบซ้ำ อย่างยอมจำนน แต่มันเอาชนะความโงกง่วงได้เด็ดขาด หันหลังให้กับความจำเก่าๆที่พอกพูนอยู่ในหัวมาช้านาน มันสลัดทิ้งความอ่อนระโหยโรยแรง ลอยละลิ้วปลิวไปกับสายลม ร้อนกลางวันแสกๆ ด้วยความรักเท่านั้นที่เป็นพลังฤทธิ์ ให้มันกล้าลืมตาและกล้าก้าวเดินออกจากเขตแดนจำเพาะที่เริ่มตายร้าง มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านอย่างทรนง ด้วยสำนึกในความรักที่มีต่อสาวคนรัก สำเนียงเสียงเพรียกดังแว่วมาแต่ไกล บ่งบอกถึงความทุกข์ทรมานที่หล่อนได้รับอย่างแสนสาหัส ยิ่งทำให้มันห่วงหามากขึ้นเป็นทวีคูณ มันชนดะไม่เลือกที่เข้าไปตามตรอกซอกซอย สุนัขบางตัวเบิกตาโพลงเมื่อเห็นมันแทรกตัวผ่านไปตามเงาชายคาเรือน เห่าเสียงขม ไม่นานนักก็เงียบลงด้วยเกียจคร้านต่อการไม่รับรู้ของผู้คนที่มัวสาละวนกับความจำเริญหลากหลาย ใยแก้วหูของพวกมนุษย์ไม่อาจรับรู้ถึงการมาเยือนของความเงียบ ถึงกระนั้นเมื่อมองย้อนอย่างกลับเข้าไปในตัวเองอย่างถี่ถ้วนแล้ว มันก็อดหวั่นไหวไม่ได้ เพราะความไร้ตัวตนและสถานภาพแน่นอนในโลก มันจึงขาดความสำคัญ ไม่มี ไม่เป็น การเคลื่อนไหวที่ไร้ร่องรอย ราวกับอาชญากรที่มันช่างเป็นเรื่องอดสู น่าอับอายสิ้นดี มันชะงักเท้าข้างกำแพงสูง แว่วเสียงร้องครวญครางปวดแสบปวดร้อนจากการทรมานอันโหดห่าม มันรับรู้ถึงเสียงโบยตีหนักหน่วงและเสียงโซ่บ่วงบาศที่ร้อยรัดพันร่าง มันหลับตาแล้วมองเห็นภาพของหล่อนพยายามดิ้นรนขัดขืน ทุกสรรพสิ่งตกอยู่ในการครอบครองของมนุษย์โดยสิ้นเชิง มันนึกอาฆาตแค้น สนุกกับเรื่องเดือดร้อนของคนอื่น เสียงหวีดร้องขึ้นในความเงียบ ความปราชัยย่อมตกเป็นของผู้อ่อนแอและไร้อำนาจเสมอ ยิ่งยอมรับคำเหยียดหยามจากคนอื่นมามากเท่าใด ก็จะสูญสิ้นตัวเองมากไปเท่านั้น ไม่มีก้าวเดินใดจะองอาจและสง่างามด้วยราศีของตนเองด้วยการดูถูกตัวเอง ด้วยความรู้สึกกดดันอยู่เช่นนั้น มันรู้สึกร้อนร้าวอยู่ภายในอย่างรุนแรงที่สุด และสัมผัสรู้ความเปลี่ยนแปลงบางประการ ลูกลับดั้งเดิมของมันที่เคยเป็นเพียงควันหม่นขมัว เปลี่ยนเป็นดำเข้มทาบชัดเจนบนกำแพงสีขาว เคลื่อนขยายส่ายขยับไปตามคลื่นลมและแสงแดด มวลอนุภาคของเงาของมันกำลังหลอมรวมเป็นกลุ่มก้อน ม้วนหมุนเข้าหาจุดศูนย์กลางคล้ายจะเกิดมีน้ำหนัก มีรูปร่างสันฐานขึ้นมา ยิ่งไปกว่านั้น มันยังมองเห็นดวงตากลมโตและเพลิดพริ้งของสาวคู่รัก มาลอยวนเวียนอยู่ไม่ไกล แสงสดใสดั่งดวงดาริกาสุกสกาวเหนือผืนดิน ป่าช้าเก่า ความอบอุ่นในคืนวันเก่าแก่ได้กลับมาสู่ห้วงคิดคำนึง กลิ่นอายความรักความผูกพันและความใฝ่ฝัน ได้นำอานุภาพศรัทธามาสู่ตัวตนของมัน ซึมซับความหนักแน่นมาบรรจุลงในความว่างเปล่าและต่อเติมความมั่นใจในชีวิตผีของมัน มันได้ยินเสียงสวดดังเล็ดลอดออกมาจากบ้านหลังใหญ่ มันไม่ใช่สุนทรพจน์ที่รื่นหูสำหรับมัน แต่เป็นภาษาที่มีอายุอยู่ได้ด้วยการท่องบน ซึ่งสำทับการล้มตายของเหล่าภูตผียิ่งขึ้น มันสุดหักห้ามอารมณ์แค้น ผีหนุ่มปราดเข้าไปยืนตรงช่องประตูกำแพง แล้วก็ถูกกระชากออกมาด้วยเรี่ยวแรงที่เหนือกว่ามัน ล้มกลิ้งอยู่ข้างกองขยะ ไอ้ผี นี่มึงคิดจะบังอาจเข้าไปทำลายพิธี ใช่ไหม พระภูมิเจ้าที่ปรากฏกายอ้วนท้วนขึ้นพร้อมกับเทพารักษ์ ซึ่งคอยตรวจตราความเรียบร้อยอยู่ทั่วไป แสงแพรวพราวจากอาภรณ์บอกให้รู้ถึงวรรณะที่สูงส่งอย่างชัดเจน เอ็งเลิกคิดป่าเถื่อนอย่างนั้นเสีย ไอ้ผี ไม่มีสาระใดๆทั้งสิ้น รู้ไหม ไอ้พวกผี ไม่เห็นเคยเห็นผีตัวไหนดื้อรั้นอย่างมึง เทพารักษ์ชี้หน้า ส่งเสียงกราดเกรี้ยว ส่วนมากเมื่อรู้ตัวว่าตัวเองตายแล้วจะนอน จะว่านอนสอนง่ายทั้งนั้น ผีหนุ่มก้มหน้ามองพื้นเหมือนไร้ความคิด แต่แล้วมันก็ตัดสินใจเงยหน้า มองจ้องตรงไปที่เทพารักษ์ ข้ายังไม่ตายโว้ย เถียงอีก ไอ้ผี มึงเป็นผีแล้ว ข้ายังไม่ตาย ข้าจะยืนยันความจริงนี้ต่อไป ความจริงของผีนะหรือ มันไม่มีสาระวะ มี ยังมีสำหรับข้า อย่าต่อปากต่อคำมันเลยท่าน เทพารักษ์ชักขวานทองออกมาควง เชิญท่านเข้าพักผ่อนตามสบายเถิด ข้าจะจัดการกับมันเอง ผีเปรตวิ่งกรูออกมาจากที่หลบซ่อน ลากผีหนุ่มถูลู่ถูกังไปที่ฐานเจดีย์เก่าข้างโบสถ์ เทพารักษ์มาถึงก่อนโดยทางอากาศ ความปั่นป่วนเกิดขึ้นในโลกนี้ เพราะมีผู้ไม่รู้ตัวเองอยู่มาก เอ็งจงกลับไปลงหลุมเสีย เพื่อสันติสุขจะได้เกิดขึ้น อย่าได้ตามมาก่อกรรมทำเวรกับใครอีกเลย พวกข้าก็ต้องการสันติสุขเหมือนกันนะโว้ย ผีหนุ่มว่า เอ็งเข้าใจผิด คนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นมีสิทธิ์เรียกร้องสันติสุข ส่วนคนที่ตายแล้วก็ถือว่าสูญสิ้นกันไป ไม่มีสิทธิ์กลับมาทวงถามอะไรทั้งสิ้น ก็เพราะข้ายังไม่ตาย ข้าถึงได้มาทวงถามอยู่นี่ไง ไอ้ผีตายโหง ไอ้ผีตายโหง ไอ้ห่า มันเข้าใจอะไรยากจริงๆ เอ็งกลับไปเถอะ อย่ามาจุ้นจ้านแถวนี้เลย ขอให้อยู่เป็นสัดเป็นส่วนเพื่อความสงบสุขเรียบร้อยของบ้านเมือง ไม่ จนกว่าข้าจะเอาตัวพวกน้องๆออกมาได้ อืม ไอ้นี่ ไม่ชอบพูดดีว่ะ กักขังพวกเขาไว้ทำไมกันเล่า ปล่อยพวกเขาออกมาเป็นอิสระมาสู่เสรีภาพ เสรีภาพอดอยากของเอ็ง ฟังนะข้าจะบอกให้ พวกที่อยู่ในหม้อของหมอผีนั่นน่ะ ได้รับการฟูมฟักเลี้ยงดูอย่างดี พวกที่เป็นสาว ต่อไปก็จะมีน้ำมีนวล ผิวพรรณหมดจดสดใส พวกที่เป็นเด็กก็จะอ้วนจ้ำม่ำ น่ารักกันทุกตน อย่าหลอกหลอนกันเลยดีกว่า เพราะข้าได้ยินเสียงร้องเจ็บปวดและขอความช่วยเหลือ อยู่ในหม้อ อ๋อ ไม่ใช่ นั่นเป็นเพียงการทำหน้าที่ของหมอผีเป็นบางเวลาเท่านั้น ไม่ได้ทรมานอะไร ผีหนุ่มสลัดความอ่อนแอทิ้งทันที เทพารักษ์ถึงกับผงะหงายในความกล้าของมัน เพราะมีอาการบ้าบิ่นเจือปนอยู่มาก อย่างไม่เคยเห็นมาก่อน มันคิดชั่วขนาดนั้น ยังปกป้องอีกหรือ เทพารักษ์ตวัดขวัญในอากาศอย่างใจเย็น แต่เสียงเฟี้ยวฟ้าวเย็นยะเยือกสะกดผีหนุ่มยืนแน่นิ่ง น้ำมันพรายกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ เพราะมันมีสรรพคุณล้ำเลิศที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในโลกนี้ ไหนว่าวิทยาการก้าวหน้าหนักหนา ทำไมต้องอาศัยวิชาไสยศาสตร์อีกเล่า จะเอาน้ำมันพรายจากข้าอย่างนั้นหรือ ผีหนุ่มแค่นเสียง ก็ยังพึ่งพากันอยู่บ้างเป็นบางส่วน เทพารักษ์อธิบาย แต่น้ำมันพรายดังกล่าวหมอผีไม่ได้เอามาปลุกเสกเป็นนวดเสน่ห์เล่ห์กลอะไร แต่เป็นวัตถุดิบส่งเข้าโรงงานอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง น้ำหอมและยาปฏิชีวนะ ถ้าใครได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของน้ำมันพราย แล้วจะรักษาผิวพรรณให้สดใสตลอดไปนานแสนนาน เอาชนะโรคภัยไข้เจ็บได้เท่ากับว่าลืมความตายโดยอัตโนมัติยังไงเล่า เห็นแก่ตัวที่สุด แล้วเมื่อไรพวกที่ตายไปแล้วจะได้กลับไปเกิดเสียที นั่นแหละคือคุณสมบัติที่เยี่ยมที่สุดของมนุษย์ ถ้าขาดเสียสิ่งนี้ก็เท่ากับตายทั้งเป็น ข้าเชื่อมั่นว่าข้าสามารถหักคอคนได้ เอ็งยังมองอะไรพลาดไปหลายอย่าง เทพารักษ์มองผีหนุ่มด้วยสายตาเย้ยหยัน แต่ยังพอมีความเวทนาสงสารอยู่บ้าง พูดต่อไปว่า เอ็งมันนอนต่ำติดพื้น จึงขาดโอกาสรับรู้อะไรดีๆหลายอย่าง ไอ้ผี ไม่เหมือนข้าผู้พำนักอยู่บนต้นโพสูง ย่อมมีหูตากว้างไกล มองดูความเป็นไปของโลกได้รวดเร็วฉับไวและตรงตามความเป็นจริง ในฐานะที่เราอยู่ในโลกเดียวกันและพอจะสื่อสารกันได้ด้วยวาจา บ้าง ข้าขอบอกความจริงว่า ผีไม่สามารถยัดเยียดความตายให้แก่คนได้อีกแล้ว ไม่ว่าเหตุใดก็ตาม แต่ข้ายังเชื่อในอำนาจความอัปมงคลของข้านะเว้ย เฮ้ย เอ็งมันผีดักดานจริงๆว่ะ เรียกว่าผีบริสุทธิ์ เอ็งไม่มีพิษสงทำให้คนตายอยู่แล้ว แค่ทำให้กลัวยังไม่มีน้ำยา ดังนั้นอย่าคิดอะไรที่มันเกินตัวไปเลย แค่หักคอ ใครจะทำไม่ได้ เอ็งก็คิดแต่เรื่องก่อเวรก่อกรรม อย่าลืมว่า หักคอคนก็เท่ากับหักคอพระ เพราะคอทุกคนทุกวันนี้หายากที่จะไม่แขวนพระ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดีของพวกเขาอยู่แล้ว คุณธรรมทั้งปวงบรรจุลงในเนื้อนาบุญนั้นแล้ว ศีลธรรมสำเร็จรูปบริบูรณ์อยู่ในนั้น ทุกวันนี้ เอ็งควรจะกราบไหว้มนุษย์ด้วยซ้ำไป หรือเอ็งจะไม่เชื่อข้าก็ตามใจเถอะวะ เมื่อเห็นผีหนุ่มยังนิ่งเงียบอยู่ เทพารักษ์จึงสบโอกาสในการให้โอวาทเพื่อนำไปเป็นหลักปฏิบัติ การอยู่ใกล้ชิดพระบนต้นโพนั้น ซึ่งเป็นคำสอนต่างๆซึมเข้าสู่การจดจำ พอจะถ่ายทอดแก่เพื่อนร่วมโลกที่เป็นผีด้วยกัน ผู้ยังมีความทุกข์นี้ การเกิดเป็นผีเร่ร่อน ฟังไว้นะ การเกิดเป็นผีเร่ร่อนนี้ถือว่าเป็นผลจากการทำบาปกรรมไว้มากเมื่อครั้งยังมีมนุษย์อยู่เป็นคน ถ้าหากเอ็งยังขืนมุ่งมั่นจะทำชั่วต่อไป ก็เท่ากับปิดอนาคตการเกิดเป็นมนุษย์ในชาติหน้าของเอ็ง ที่พวกเอ็งไม่ถูกจับส่งลงอเวจีนั้นก็นับว่าดีแล้ว แสดงว่ายังมีความดีอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ไม่เพียงพอที่จะหนุนส่งให้ไปเกิดใหม่ ฉะนั้นเอ็งต้องรักษาสถานะความเป็นผีไว้และหมั่นทำความดี อย่าเที่ยวหาหลอกคน ข้าจะได้พบคนที่รักอีกไหมล่ะ อ๋อ แน่นอน ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เจตนา เชื่อสิ่งใดและปรารถนาสิ่งใด ก็ต้องได้สิ่งนั้น ข้าปรารถนามีชีวิต ผีหนุ่มตอบ ข้าต้องการหนีจากความต่ำต้อย แร้นแค้นอย่างทุกวันนี้ เอ็งเริ่มมองเห็นทางแล้ว ถ้าต้องการสัมผัสรสชาติหอมหวานของความรัก ต้องไปพบกันที่เมืองมนุษย์เท่านั้น อารมณ์เกษมทั้งหลายทั้งปวงรอคอยอยู่ที่นั่น ส่วนโลกอื่นนอกจากนี้เป็นเพียงกลลวงเท่านั้น แล้วจะให้ข้ารอไปอีกนานเท่าใด จนกว่าผี จนกว่าจะมีใครแผ่กุศลมาให้นะสิ อ่อนใจเหลือเกิน ไม่มีเครื่องสังเวย ไม่มีคำอุทิศใดๆทั้งนั้น พวกเราจึงได้จมปลักอยู่อย่างนี้ การเกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่เรื่องง่าย เทพารักษ์เคลื่อนอิริยาบถ เพ่งมองใบหน้าผีหนุ่มเหมือนสะกดให้อยู่ในอำนาจ แต่ทว่ามันก็ไม่ยากเกินความสามารถ มีวิธีกรรมอยู่สองอย่าง ที่จะทำให้ผีไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ คือหนึ่ง รอคอยโชคชะตาจนกว่าจะมีกระแสผลบุญส่งมาถึง สอง นำลาภรางวัลที่หนึ่งไปบอกถึงห้องนอน ข้อนี้เป็นที่นิยมมาก เพราะเมื่อคนถูกแล้ว ก็จะทำบุญอุทิศให้และส่งผลให้ไปผุดไปเกิดทันที แล้วจะให้ไปหาตัวเลขแม่นๆนั้นมาจากไหน มันถามอย่างกระตือรือร้น สายตาเป็นประกายสดใส ถามจริงๆเถอะ พวกเอ็งเคยเข้าไปในความฝันของคนบ้างไหม เคย ทำไมจะไม่เคย เวลาไหน ก็ก็เวลาคนหลับนะสิ แล้วไม่เคยเสนอตัวเลขบ้างหรือ เคย เสียงมันเบาหวิวลงเมื่อนึกถึงการหลอกลวงของตนที่ไร้ผล แต่พวกเราไม่มีหลักวิชาการอะไร เดาสุ่มไปตามประสาผี คันไม่ตรงกับเลขรางวัลที่ประกาศ ผลร้ายก็ตามมางวดแล้วงวดเล่า อย่างที่เห็นนี้ แล้วจะให้ทำอย่างไร ขอความกรุณาท่านได้โปรดเห็นใจพวกเราบ้างได้ไหมล่ะ เฮ้ย เรื่องจิ๊บจ้อย เทพารักษ์ลอยลิ่วขึ้นไปบนต้นไม้ ต่อไปนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีแหล่งที่แม่นยำอยู่แห่งที่เชื่อถือได้ เพราะทำให้นางตะเคียนไปเกิดเป็นมนุษย์หลายตนแล้ว แล้วโยนใบโพธิ์แห้งลงมาพร้อมพูดว่า คู่มือการเดินทางเล่มนี้จะบอกรายละเอียดทุกอย่างนับตั้งแต่เอกสารที่จะนำติดตัวไป เส้นทางและแหล่งสำคัญนั้น ถ้าไม่รักกันจริง รับรองข้าไม่แนะนำ เทพารักษ์มองตามหลังผีหนุ่มด้วยความรู้สึกโล่งอก หมดภาระหน้าที่ไปชั่วขณะ คราวนี้คงได้พักผ่อนอย่างอิ่มเอมเสียที สายลมโรยรินอยู่ระหว่างกิ่งไม้ เสียงมันหาววอดดังขึ้น <laughs> ข้าจะได้พักเสียที